ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ส้ม mikanbeauty ค่ะ คลิปนี้ส้มจะมาทำการเปิดถุงช้อปปิ้งจากญี่ปุ่น เย้ ส้มก็เพิ่งไปเที่ยวมาเมื่อสิ้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานะคะ ก็ปกติส้มจะทำเป็นในรูปแบบของบล็อกใช่ไหม ครั้งนี้ส้มมาทำเป็นคลิปนะคะ ก็หวังว่าจะสนุกสนานกันมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส้มจะขอเริ่มจากของที่ไม่ใช่เครื่องสำอางก่อนเนาะ เพราะส้มรู้ว่าทุกคนอยากดูเครื่องสำอางใช่ไหมเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากขนมกันดีกว่าเนาะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นนี่เลยช็อกโกแลตนะคะ นี่ เห็นเขาฮิตกันนะ ก็เลยซื้อมามีการแกะแบ่งไปให้คนอื่นเรียบร้อยนะคะ มี3รสนะคะ ส้มก็ซื้อมาทั้ง3รสเลย เพราะว่าไม่เคยกินอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรอร่อย แล้วก็มันน่ากินทั้ง3รสนะ ก็ส้มก็หยิบตัวนี้มาด้วยนะ มันเป็นเหมือนช็อกโกแลตที่เข้มข้นหรือเปล่า แบบมีแบบ 86% อะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เห็นว่ามันอยู่ใกล้ๆ แล้วก็มันน่าสนใจก็เลยหยิบมานะคะ ถัดมาเป็นอันนี้ อันนี้เป็นป๊อกกี้นะคะ เป็นป๊อกกี้บลูเบอร์รี่ ซึ่งส้มไม่เห็นว่าบ้านเรามีขายหรือว่ามีแล้วส้มไม่รู้ ปกติส้มกินแต่สตรอเบอรี่ ซึ่งส้มเห็นว่ามันมีบลูเบอร์รี่อันนี้ส้มได้มาจากแฟมิลี่มาร์ทแถวโรงแรมนะคะ แบบว่าเฮ้ยอยากลองนะคะ ก็เลยซื้อมา2กล่อง แล้วก็งานบ๊วย นี่งานบ๊วย ซื้อตามพี่เมอามา เห็นพี่เขาบอกว่าอร่อยก็เลยซื้อมา แล้วก็เมื่อวานลองชิมแล้วอร่อยมาก อร่อยจริงๆ คือนี่เลยบ๊วยแฟมิลี่มาร์ทนะคะ ใครไปก็อย่าลืมหยิบติดกลับมานะคะ ก็มาอันนี้ต่อเลยเยลลี่ เยลลี่ญี่ปุ่นอร่อยมากจริงๆนะ อันนี้จะเป็นอันที่คนเขาฮิตกันใช่ไหม อันนี้ส้มเคยซื้อจากร้านที่ไทยด้วยก็อร่อยดีนะคะ ก็เลยซื้อกลับมาอีกนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะ หาได้แบบได้ง่าย อันนี้ส้มซื้อที่ตึกม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้วางอยู่ข้างกัน ส้มก็เลยหยิบมาลองนะ ใครที่ชอบกินกาแฟแล้วแบบชอบเติมนมอ่ะ ก็อันนี้ดีมาก มันเป็นนมที่เป็นแบบกระปุกเล็กๆอ่ะ นี่ อันนี้คือของคุณแม่นะคะ คุณแม่ติดใจตั้งแต่ไปญี่ปุ่นรอบที่แล้ว แล้วก็ซื้อกลับมา คือมันแบบน่ารักมาก อันนี้แบบซื้อกลับมาตุนเยอะมาก <laughs> 2-3 ห่อเลย คือแบบว่า เฮ้ย มันดีมากจริงๆ อันเนี้ย อันนี้ส้มได้มาจากร้านตรงอาซากุสะนะคะ เป็นตรงวัดนั่นแหละ เดินออกมาจากวัดนิดเดียวก็เห็นเลยเป็นร้านชาเขียวนะ มันน่ากินไปทุกอย่างเลย อันนี้ก็เป็นคุกกี้ชาเขียวนะคะ แล้วส้มก็ซื้อเป็นชาเขียวเข้ามาด้วย นี่เป็นซองๆแบบนี้นะคะทริปนี้นะคะ ส้มได้ไปที่คามาคุระนะคะ ไปไหว้พระใหญ่ไดบุสึนะ ถ้าส้มเรียกไม่ผิดนะคะ แถวตรงทางเดินที่จะไปเจอพระใหญ่เนี่ยจะมีร้านขนม นี่ อันนี้เป็นถุงของเขานะคะ ซึ่งส้มก็ไม่รู้ว่ามันชื่อร้านอะไรอ่ะ ก็มันจะขายพวกถั่วพวกเนี้ย เนี่ย คือแบบว่าอร่อยมาก อร่อยมาก แล้วก็มีให้เลือกเยอะมาก มีให้ชิมด้วย คือแบบบางคนมาชิมแล้วก็เดินออกไปก็มีนะ เนี่ย ถั่วแบบเนี้ย ส้ม อันนี้แกะไปแล้ว อร่อยมาก แล้วก็นี่เป็นปลาตัวเล็กตัวน้อย เห็นมันหน้าตาน่ากลัวปะแต่ว่ามันอร่อยมากจริงๆอ่ะอันเนี้ยก็ถัดมานะคะเป็นถั่วนะนี่ ต้องรู้ว่าทุกคนต้องซื้อแน่นอนนะคะอันนี้เมืองไทยก็หาเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายแล้วนะก็มีทั้งรสธรรมดากับรสวาซาบินะคะจะบอกว่าส้มอยากไปซื้อขนมที่ตึกม่วงแบบล้มละลายมากนะอันนี้ก็ได้มาจากตึกม่วงเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นกราโนล่าเป็นกราโนล่าของนิชชินนะคะอันนี้ส้มดูมาจากพี่ยูริอุกุรินะคะบอกว่าอร่อยมากส้มก็เลยแบบไปตามมานะคะก็ส้มซื้อมา2รสนะอันนี้เป็นรสชาเขียวอันนี้เป็นเหมือนแบบผลไม้สตรอเบอรี่แล้วก็ในตึกม่วงก็ได้ลิชมาด้วยนะมันเป็นลิชที่ ไม่มีไส้ ยังไม่จบกับการชาเขียวนะคะส้มก็ยังได้ตัวนี้มาด้วยนะเป็นชาเขียวแบบชงเป็นชาเขียวแบบซองๆอ่ะเป็นชงๆแน่นอนว่าไปญี่ปุ่นนะคะจะไม่ซื้อสิ่งนี้ไปเป็นไปไม่ได้เลยคือโตเกียวบานาน่านั่นเองนะอันนี้ก็ได้มาจากสนามบินนะคะซื้อมาเยอะมากซื้อมาแจกนะคะแล้วก็ซื้อมากินเองด้วยนะนี่เขาบอกว่าเป็น limited edition นะคะเป็นรูปดาวมีโบสีฟ้าแบบนี้แบบเฮ้ยแกเป็นแค่โตเกียวบานาน่าต้องน่ารักแบบนี้ไหมนะคะแถมยังเป็น limited อีกก็แบบว่าหยิบมาเลยหยิบแบบไม่คิดเลยเลยแล้วก็แบบว่าน่ากินมากอะ เป็นความมุ้งมิ้งน่ารักของโตเกียวบานาน่าอยู่แล้วนะคะเป็นรูปหัวใจ มีการผูกโบสีชมพูมุ้งมิ้งแบบนี้นะคะแบบว่าแบลอย่างนี้ต้องหยิบนะคะส่วน อ๋อจะเต็มหน้าส้มอยู่แล้วตอนนี้นะคะส่วนอันนี้เป็นอะไรที่แบบส้มชอบมากเป็นของโปรดของส้มเลยก็คือเป็น โตเกียวบานาน่าสตรอเบอรี่นะคะมันเป็นรูปสตรอเบอรี่แบบนี้เลยข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่คือแบบว่าชอบมากๆส้มเป็นคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่มากนะคะก็เลยแบบหยิบอันนี้มาอันแรกเลยอะ อันนี้คุณแม่ส้มหยิบมานะคะส้มก็เพิ่งเห็นตอนนี้แหละ <laughs> ก็ มันเป็นเหมือน butter cake อะอันนี้แอบชิมไปแล้วก็ โอเคเลยนะโอเคค่ะจบไปกับขนมเรียบร้อยนะคะก็เรามาดูเครื่องรางกันดีกว่านะเครื่องรางก็ได้มา หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะคะส้มเป็นคนที่แบบชอบอะไรพวกนี้มากนะคะก็อย่างแรกเลยที่คามาคุระนะคะส้มได้เป็น อันนี้เป็นเหมือนพวงกุญแจหรือเปล่านี่เป็นรูปพระใหญ่ไดบุสึแบบนี้นะคะนี่เป็นเครื่องรางนะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องการเรียนนะคะส่วนที่อาซากุสะนะคะส้มก็ได้เป็นสร้อยข้อมือนี้มานะ เหมือนรุ่นของเจ้าแม่กวนอิมนะคะซึ่ง อันนี้ที่ส้มใส่อยู่ประจำติดตัวเนี่ยเป็นอันเก่าที่ส้มซื้อตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วที่ส้มไปญี่ปุ่นนะคะว่าก็ช่วยเรื่องความโชคดี ใส่มาตลอดเลยตั้งแต่ไปญี่ปุ่นคราวแล้วประมาณ2 ปีก็ใส่มาตลอดนะอันนี้เลยซื้อมาอีกนะเป็นแบบเป็นคนบ้าอะไรพวกนี้มากบ้าพวกหินเครื่องรางมากก็แบบเอามาใส่ด้วยกันนะคะน่ารักมุ้งมิ้งมาก แถวอาซากุสะเนี่ยก็จะมีร้านเครื่องประดับที่ส้มไปตั้งแต่คราวแล้วส้มก็ชอบมากคือมันเป็นเหมือนเครื่องประดับที่เป็นพวกหิน ลูกปัดคริสตัลที่แบบสวยมากอันนี้ส้มได้มาเป็น2ชิ้นนะคะเป็นสร้อย เห็นไหมมันเป็นสร้อย คือแบบน่ารักมากสวยมาก แถวอาซากุสะเหมือนกันส้มซื้อนี่มา นี่ น่ารักมากเลยค่ะเป็นไอตัวไล่ฝนใช่ไหม คือแบบน่ารักมากดูสิมันยิ้มทุกคน ไปญี่ปุ่นรอบนี้นะคะส้มไปซื้อที่ม้วนผมมาด้วยนี่เลยตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นของ Create Ion นะคะก็หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับ Create Ion นี้นะเพราะว่าตอนนี้เขามีขายที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะคะแต่ว่าตัวที่ส้มซื้อมาเนี่ยมันเป็นที่หนีบผม38 มิลซึ่งมันไม่มีที่ไทยนะคะส้มอยากได้อะไรที่มันแบบใหญ่ๆนะคะอันนี้ก็คือม้วนมา เรามาดูของน่ารักมุ้งมิ้งกันดีกว่านะคะนี่เลยส้มไปคินดี้แลนด์มานะคะก็จะเป็นร้านที่มีทั้ง sario แล้วก็ดิสนีย์นะนี่นะอย่างแรกเลยก็คือซื้อแฟบมานี่เลย นี่เลยมินเนี่ยนนะคะส้มเป็นทาสมินเนี่ยนนะคะชอบมากๆนะคะดูประมาณ100 รอบแล้วชินามอนนะคะส้มชอบชินามอนมากแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนจะเป็นครบรอบ15 ปีของชินามอนนะคะก็เลยซื้อมา2อันนะคะแน่นอนว่ามันครบรอบ15 ปีชินามอนนะคะส้มก็ซื้อนี่มา น่ารักไหม อันนี้เป็นน้องมิวนะคะเป็นน้องของชินามอนนะชอบมากๆเลย ดินสอชินามอนนะคะก็จะมีตัวชินามอนห้อยตรงนี้แล้วก็เป็นดินสอคือลายน่ารักดีนะคะแล้วก็ ซื้อลิปมันมาลิปมันก็ยังจะซื้อคือมันน่ารักมากอ่ะเป็นลายสนุปปี้กับ My Melody นะคะส้มก็ชอบทั้งสองนี้เหมือนกันแล้วก็ต่อจากคินิแลนด์นะคะส้มไปสวนสัตว์อูเอโนะมาเพราะว่าส้มเป็นติ่งแพนด้าชอบแพนด้ามากอยากจะเจอแพนด้านะคะก็ไปถึงแล้วแพนด้าไม่อยู่แพนด้าไม่ออกมาโชว์เพราะว่ามันเป็นฤดูผสมพันธุ์ประมาณนั้นที่ส้มเข้าใจคือแบบผิดหวังมากก็เลยไปซื้อ ตุ๊กตามา นี่น่ารักมากนะคะเป็นตุ๊กตาแพนด้าแล้วมันหน้าเหมือนแพนด้าตัวจริงมากดูดิคือทำเหมือนมากทุกคนจะหาว่าส้มบ้าใช่ไหมแบบตุ๊กตาสองตัวคืออะไร แบบเป็นคนบ้าตุ๊กตานะคะ มีตุ๊กตาเต็มบ้านมากนะ แล้วก็แน่นอนดินสอแพนด้าก็มานะคะ อันนี้เป็นดินสอ แล้วก็มีตัวแพนด้า เซไคโดนะคะ ก็เป็นร้านขายเครื่องเขียนที่ดังเหมือนกันนะ ก็ซื้อมาเยอะมากนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออันนี้ซื้อตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วชอบมากๆนะคะ มันคือ Post-it ที่ดีมาก ติดดี ไม่หลุดร่วงแน่นอน แล้วก็ลายน่ารักนะคะ ไฮไลท์ มันเป็นของ Pilot ที่ไทยมีขายนะคะ ที่ไทยส้มเห็นที่ล็อฟนะ คือชอบมาก มันเป็นไฮไลท์ที่สีสวย แล้วมันก็ลบได้ มันมีตรงตูดปากกา ลบได้นะคะ เวลาเราขีดผิดสีสวยดีมาก เป็นดินสอที่มันเป็นแบบเนี้ย เรียกว่าอะไรอะมันเหมือนมันเหลาข้างในให้เราอะแล้วมันเขียนดีมากนะคะลายมือสวยขึ้นมาเลยอะแล้วก็ซื้อที่แบบเป็นปลอกปากกาแล้วก็เอาไส้มาใส่เองอะเป็นลายชินนามอนนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูเครื่องสำอางกันนะ เรามาดูอันนี้ดีกว่า นี่เลย เป้ anello นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหนัง PU นะคะ สีชมพูไซส์มินินะที่ส้มไปซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าส้มตามหาสีนี้ไม่ได้ที่ไทยนะคะ หรือว่าเจอก็แพงเกินไปค่ะพอดีกับตัวส้มนะคะ มันไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไป แล้วก็ใส่ของได้ดี เหมาะกับมนุษย์บ้านหอปลาแบบส้มมาก ส้มได้มาในราคา 3,800 เยนนะคะ ที่ตลาดอเมโยโกะก็ชอบมาก ใช้แล้วฟินมากนะคะ อีก 2 ชิ้นก่อนที่จะเข้าเครื่องสำอางนะคะ คือ 2 สิ่งนี้ อันนี้คือฝาปิดหน้าเลนส์ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร ฝาปิดกล้อง มีเลนส์ kit กับเลนส์ fix นะคะ ก็เลยซื้อมา2อัน เพราะว่ามันเป็น อันนี้มันเป็นเลนส์ที่แบบ เอ้ย อันนี้มันเป็นฝาปิดที่มันมีสายในตัว มีสายคล้องในตัว เพราะฉะนั้นมันจะไม่หาย ราคาโอเคนะ อันนี้ 288 เยนนะคะ อันนี้ 278 เยน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องสำอางกันเลยนะคะ ส้มรู้ว่าทุกคนกำลังรออยู่ใช่ไหม จะบอกว่าทริปนี้ไม่ได้ซื้อสกินแคร์มาเยอะสักเท่าไหร่นะคะ จะเป็นพวก makeup สีสันมากกว่า เพราะว่าช่วงนี้ส้มรักษาสิวอยู่ คุณหมองดใช้ คุณหมอห้ามใช้สกินแคร์นอกเหนือจากพวกเวชสำอางเท่านั้น ส้มก็เลยไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมามากมายเหมือนทริปที่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านเนี่ย ส้มจะซื้อพวกมาสก์น้ำตกมาเยอะมากนะ กระเป๋ามากค่ะ เดี๋ยวส้มขอเริ่มจากสนามบินแล้วกันนะ อันนี้ส้มได้มาตอนขากลับนะคะ แต่ว่าส้มขอหยิบมาพูดเลยละกันนะคะ อันนี้เป็นตัวผีญี่ปุ่นอะส้มว่าสาวซ่าเป็นสาย beauty ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะรู้จักกันนะคะ มันจะเป็น ที่เขาตัวที่เขาโด่งดังก็คือกระดาษซับมันใช่ไหมนี่ตอนไปญี่ปุ่นคราวแล้วส้มก็สอยมานะคะ อันนี้ก็สอยมาเพิ่มเพราะว่ามันจะหมดแล้วตั้งแต่คือ2ปีที่ผ่านมาส้มใช้แต่ยี่ห้อนี้อย่างเดียวเลยเท่านั้นนะคะแบบว่าชอบมากๆนี่นะคะ จะเป็นกระดาษซับมันสลับปาก เฮ้ยมันเป็นสลับปากคือเหมือนที่ส้มอ่านอะมันจะเหมือนแบบมันจะช่วยพวกเช็ดพวกคราบน้ำลายเหมือนคราบสีขาวๆที่มันขึ้นเป็นลิปตรงมาเราแบบทาลิปสติกสีอ่อนๆมากๆนะคะอะไรแบบเนี้ยที่ส้มอ่านมาส้มเข้าใจประมาณนั้นน่ะคือแบบเฮ้ยมันน่าลองมากเลยซื้อมาลองนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระดาษซับมันที่มีแป้งในตัว ซึ่งส้มเคยใช้แล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาเพิ่มก็ข้างๆกันเนี่ยมันมีตัวนี้วางไว้ มันเป็นเหมือน cleansing อ่ะเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระดาษเช็ดหน้า อารมณ์ cleansing อ่ะเฮ้ยเป็นนวัตกรรมที่น่าลองมากตัวนี้นะคะลิปมันคือแบบว่าน่าลองมากก็อันนี้เป็นน้ำแร่ น่าลองมากเขาแบบเขียนภาษาอังกฤษไว้แต่ส้มอ่านแบบผ่านๆอะเป็นเหมือนแบบส่วนผสมคือดีมากนะคะดูเป็นแบบธรรมชาติออร์แกนิกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วแต่ก็หยิบมานะคะ คือแป้งฝุ่น เป็นพวก high-end กันดีกว่านะคะ อันอย่างแรกเลยที่ไปสอยมาก็คือนี่เลย Addition นะคะ ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะอารมณ์แบบ NARS อะไรแบบนี้สอยมา 3 ชิ้นนะคะสองตัวแรกเนี่ยเป็น eyeshadow นะคะนี่เลย อันนี้เป็นสีชมพูวิงวิงนะคะ นี่ จริงๆเขาจะมีเหมือนแบบ เอามาจัดเป็น palette ของตัวเองอะไรแบบนี้แต่ส้มซื้อมาลองแค่2สีก่อนนะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลสวยมาก แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกเยอะมากมากๆเลยแบบอย่างน้ำตาลใช่ไหมก็จะมีน้ำตาลเข้มอ่อนแบบไล่แบบเป็นแถบเลยอะแบบ ไปยืนแล้วงงนะคะส่วนอันนี้เป็นอะไรที่แบบอยากได้ตั้งแต่2ปีที่แล้ว ก็อันนี้ก็เลยแบบไปสอยมา อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น Cheek Polish นะคะ ซื้อเบอร์ 09 มานะคะ จะบอกว่าเบอร์มันหมดไป3เบอร์ ส้มคิดว่าเป็นเบอร์ที่สวยแน่นอนนะ อันนี้เป็นสีชมพูตุ่นๆ หน้าตาเหมือนขวดยาทาเล็บไหมเครื่องยาทาเล็บของ Addition ก็ได้รางวัล แล้วมันก็หน้าตาแบบนี้เหมือนกัน แต่มาวางคนละที่นะ เผื่อใครงง นี่จะเป็นแบบเนี้ย เป็น blush เนื้อน้ำนะคะ เนี่ย เนี่ยเป็น blush เนื้อน้ำแบบเนี้ยแบรนด์ถัดมานะคะก็คือนี่เลยซุกุนั่นเองนะ เป็นแบรนด์ที่ high-end มากก็รู้สึกว่าแพงมากๆนะคะ ส้มสอยที่ดัดขนตาซุกุมานะคะ ยังไม่ได้ลองใช้ เลยแต่ว่าลองแงบๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเลิศนะคะ แบรนด์ถัดมานะคะก็คือนี่เลย RMK ค่ะ ส้มก็สอยมา 2 ชิ้นนะคะ ก็คือตัวแรกเป็นแปรงปัดแก้มนะคะ ตัวนี้สอยมาตามพี่เมอานะ เขาบอกว่าแปรงปัดแก้มของ RMK ดีนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นขนสัตว์นะคะ ไม่ใช่ขนสังเคราะห์แต่ว่าส้มไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรนะ แล้วก็อีกอันนะคะ เป็นชิ้นที่มาแรงมากๆนะคะ ตัวนี้ส้มดูมาจากพี่แป้งเคียรินะคะ เป็นตัว Lip Jelly Gloss นะคะ เป็น Lip Gloss นั่นเองนะ ซึ่งความพิเศษของมันคือมันมีหลายสีมากให้เลือกเยอะมากนะคะ สีที่ส้มเลือกมาเนี่ย BA บอกว่าเป็นสีที่ popular มากๆนะคะ นี่เลย สีฟ้า น่ารักมากๆนะคะ เป็นสีฟ้าใสๆนะทามามันจะไม่ได้ออกเป็นสีฟ้า มันออกเป็นสีแบบใสๆให้ประกายที่สวยมากนะคะ อีกสีหนึ่งที่ส้มไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าสวยเหมือนกันคือสีชมพูอ่อนนะคะ ถัดมาเป็นแบรนด์ที่ไปญี่ปุ่นไม่ซื้อไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจิวจวนนั่นเองนะ ส้มเป็นสาวจิวนะคะ คืออยู่ไทยก็ซื้อ ไปญี่ปุ่นยังจะซื้ออีกนะคะ ก็คือส้มไปซื้อตัวนี้มา นี่ ตัวนี้คือปัดแก้มที่เป็นรุ่น 9 ช่องนะคะ เป็นตัว Mix Brush Compact More Color นะคะ ก็อันนี้เป็นเบอร์ 22 นะคะ เป็นตัว Limited ที่เป็นขนมหวาน นี่ ที่บ้านเราหมดภายใน 1 วันนั่นเอง ส้มก็ไม่ทันนะคะ ก็เลยไปสอยมาจากญี่ปุ่น จริงๆอ่ะส้มไม่ได้อยากได้สีนี้นะ แต่ว่ามันเหลือสีเดียว ส้มก็เลยต้องเอามา เพราะส้มอยากได้คอลเลคชันนี้มากนะคะ นี่ มันจะเป็นสีน่ารักน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็อีกตัวนะคะที่ส้มสอยมาตัวนี้ ถ้าเกิดใครเคยดูhaul ของจิวจัวของส้มแล้วก็จะเห็นไปแล้วนะคะ แต่อันนี้ส้มซื้อมาเพิ่มเป็นคนละสีนะคะ ก็คือตัว Jelly Eye Color N นั่นเอง นี่ตัวนี้